ครับก็วันนี้กับ ผมมาอยู่ที่สถานีวัดงิ้วราย ประจำอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมครับวันนี้ทุกท่านอาจจะเห็นผมแต่งตัวนี้เป็นเครื่องแบบนักศึกษาวิชาทหารชั้น ปีที่5นะครับก็ผมก็จบแล้วแต่ก็ รอแต่งตั้ง ว่าที่ร้อยตรีปีหน้าครับก็ถือว่าอยู่เตรียมว่าที่ร้อยตรีอย่างเงี้ยแต่ปีหน้าก็จะได้เป็นว่าที่ร้อยตรีแล้วก็คือ ทำเรื่องปี68เนื่องจากวันนี้ที่แต่งตัววันนี้เพราะว่าเนื่องจากผมจะไปงานรับปริญญาของเพื่อนผมที่ สถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นอ่ะ เขารับที่สวนหลวงร.9ครับ นี่ก็บรรยากาศ มีวัดงิ้วรายครับตั๋วก็ผมต้องไปลงบางอะไรนะบางซื่อ เนี้ยสายสีน้ำเงินต่อ สายสีเหลืองที่สถานีลาดพร้าวครับ แล้วก็ไปลงสวนหลวงร.9ครับ นี่ก็ บรรยากาศก็ถือว่า ร่มเย็นดีครับ ช่วงเช้าๆเนี่ยเวลา ก็ถ้าล่าสุดที่ผมซื้อตั๋วก็ 6:34ตอนนี้ก็ เรื่องโมง 6:37แล้วก็ผ่านไปได้3 นาทีแล้วครับ นี่ก็เป็นรถขบวนด่วนพิเศษ รถ นี่ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีวัดงิ้วราย ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประ
อันนี้ก็จะเป็นสายจากธนบุรีเข้าสู่ตัวนครปฐมครับ ผมก็ต้องรอสักพักก่อนกว่าสาย จะที่จะเข้าหัวลำโพงกว่าจะมาครับผมต้องไปลงบางซื่อ นะ ครับ ก็ตอนนี้ก็ขึ้นมาบนที่รถไฟแล้วครับ ก็ ผมก็กำลังเดินทาง ไปลงบางซื่อครับ แดดก็สวยดี ช่วงเช้า ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพอภิวัฒน์หรือแล้วก็สถานีกลางบางซื่อนะครับก็เดี๋ยวสักพักผมจะต้องลงออกทางประตูนี้นะครับ
บางซื่อ บริการที่มีความประสงค์บางซื่อลงจากขบวนรถนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่ติดตัวมาลงบริสุทธิ์ต้องครบถ้วนนะครับ รถที่และส่งด้วยบริการทางเสียงเป็นการต่อไปครับที่สถานีบางซื่อครับ
ถือเอาดีกว่า เดินข้ามถนนก็ต้องมองซ้ายขวาก่อนนะครับให้รถเข้าไปก่อน เดี๋ยวผมจะขึ้นสถานีกลางบางซื่อไปลงลาดพร้าวครับแล้วก็ต่อสายสีเหลืองครับ แล้วก็ไปลงสถานีสวนหลวงร.9ครับ ยาวๆเลยครับ วันนี้ก็แดด ไม่แรงมากแดดตอนเช้ากำลังดีครับรับวิตามินดี เนี่ยครับ เชิญเลยครับ ผมจะไปลงลาดพร้าวนะครับ รอสักพักรถไฟ ก็มาครับ ครับ รออีก2 นาทีนะครับรถไฟน่าจะมาสักพัก รออีก2 นาทีครับเดี๋ยวรถไฟก็มาแล้ว ผมจะเดินทางไปลงลาดพร้าว
สถานีต่อไป สถานีลาดพร้าว ประตูทางออกจะอยู่ทางด้านขวา ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้
ต่อไปก็ไปต่อสายสีเหลืองนะครับ ซื้อกับข้าวหน่อยนะครับเป็นข้าวผัดแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับเดี๋ยวผมเดินทางต่อ เดี๋ยวเมื่อเช้ายังไม่ได้กินทานข้าวอะไรเลยเพราะว่าต้องเดินทางแต่เช้าเพราะรอบรถมัน 6:53ครับก็ไม่เกิน7 โมงเนี่ยเลยต้อง รีบๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมก็กำลังจะเดินขึ้น ไปสู่ทางออกต่อไปครับ นี่ก็จะมีซุปเปอร์มาร์เก็ตครับก็ตรง แถวนี้ก็จะเป็นสถานีลาดพร้าวที่เชื่อมต่อไป สายสีเหลืองครับ ก็มาถึงทางขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นทางออกสุดนอกสู่อาคาร นี่ สายสีเหลืองทางออกซ้ายนะครับ นี่นะทางขึ้นก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมอาจจะต้องขอแวะเซเว่นก่อนนะ อาจจะไปซื้อน้ำกินเงี้ย เพราะผมไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวสักพักก็ขึ้นนะแล้วก็เดินทางยาวๆครับไปที่สวนหลวงร.9ก็เรียบร้อยดีมีน้ำแล้ว กับข้าวผมก็ผูกเอามัดไว้จะได้ถือสะดวก เนี่ยฮะอาคารก็ประมาณเนี้ยครับ จากสายสีน้ำเงินเชื่อมต่อสายสีเหลืองครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปชำระตั๋วก่อนแล้วก็เดินทางครับ อยากเช็คงบก่อนนะ สวนหลวงร.9โอเคขออนุญาตวางของก่อนแป๊บนึงนะ โอเค ทีนี้ราคา จากลาดพร้าวที่เราอยู่ตรงนี้นะ ผมไปที่สวนหลวงร.9 45 บาทเดี๋ยวผมขอใช้ธนบัตร สักครู่ก่อนนะครับ โอเคนะครับ นะครับเป็นบัตรอย่างนี้ครับ นี่ก็ตังทอนพอดีผมใช้แบงค์ร้อยหยอด เอา ก็จะประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยเตรียมพร้อมสำหรับการออกเดินทาง ต่อไปนะครับ สงสัยเดี๋ยววันข้างหน้าผมอาจจะต้องทำบัตรMRT หน่อยนะเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกต่อไปครับ แดดสวยดี โอเค สถานีมันจะสิ้นสุดอยู่ตรงประมาณนี้นะครับ ตรงนี้บริเวณลาดพร้าว เชื่อมต่อสายสีน้ำเงิน อย่างนี้ เดี๋ยวรอรถไฟย้อนกลับมา โอเคมาแล้วนะครับ เดี๋ยวกำลังจะขึ้น สวยดีนะครับ มันจะเปิดโล่งๆหน่อยรถไฟสายสีนี้ ให้เห็นบรรยากาศกรุงเทพครับ
ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลือง ขอบคุณค่ะ Attention please.
มีประมาณ 3-4 นาทีสถานีครับ
Passengers on the line of black, please see for drinking
ก็ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ
in the MRT Yellow Line
โดยรอบกรุงเทพ
Thank you.
สวยดีครับ สายสีเหลืองชมบรรยากาศชิวๆ
Please stand
โอเคครับผมก็มาถึงสถานีสวนหลวงร.9แล้วครับเดี๋ยวผมก็ต้องเดินต่อไป สวนหลวงร.9ต่ออาจจะนั่งวินมอเตอร์ไซค์เอาครับ หรือไม่ก็เดินไปถ้าเดินไปก็30กว่านาทีแต่ถ้าวินมอเตอร์ไซค์ก็10นาทีครับถึงเดี๋ยวอาจจะไม่ถึง ครับ ตอนนี้ก็มาถึงสวนหลวงร.9แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินต่อไปครับ ก็มีค่าเข้าหน่อยครับ10 บาทครับไม่แพงครับ บัตรนี้ก็ใช้ได้ทั้งวัน เดี๋ยวตอนนี้ผมต้องเดินหาที่จุด หาพิธีครับ งานรับปริญญาของเพื่อนผมเอง ตรงนั้นก็จะเป็นหอที่ใช้ที่เขารับพระราชมีพระราชมอบพระราช มอบปริญญาบัตรครับ เดี๋ยวผมก็ต้องนั่งรอสักก่อน การคาดว่าน่าจะเสร็จช่วงบ่าย เนี้ยผมอาจจะต้องทานข้าวแถวนี้ก่อน โอเคนะครับก็ผมก็มาถึงที่ นี่นะครับหอตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเมนูมื้อเช้าของผมแล้วก็2มื้อนี้ เป็นทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อเที่ยงครับ ก็จะมีข้าวผัดอเมริกันอันนึงอันนี้ ข้าวไก่และเบอรี่มีสลัดผัก ที่เห็นก็จะเป็นที่นี่ก็จะเป็นหอราชมงคลครับก็เป็นสถานที่สำคัญหอประชุมแล้วก็ เป็นจุดที่ใช้รับปริญญาด้วยครับ เพื่อนผมก็อยู่ในนั้นช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในพิธีงานก็อยู่ตรงแถวนั้นนะครับ ซึ่งผมก็เดินมาจากฝั่งประตูทางผมจำไม่ได้ว่าประตูไหนนะแต่ว่ามันเป็นทางเข้าออกที่มันจะมีด่านเก็บ เข้า ทางเข้าด้วยครับ10 บาทครับไม่แพงครับสามารถใช้บัตรก็ใช้ได้ทั้งวันครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ คลิปแบบแนวนี้อาจผมก็จะดูไปเรื่อยๆหน่อยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่คลิป YouTube ที่ผมทำมันจะเป็นแนวไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันของผมเองแล้วก็ การใส่เครื่องแบบต่างอันนี้ก็จะเป็นเครื่องแบบที่ใช้ในปัจจุบันอยู่เป็นเครื่องแบบรด.ชั้นปีที่5คนที่แบบ หลายคนทักว่าชุดนี้ผมจบรด.แล้วใส่ ได้หรือไม่อย่างเงี้ยมีสิทธิ์สวมใส่ได้หรือเปล่าผมตอบคือได้ครับ และไม่ได้มีระเบียบห้าม เรามาในนามแบบคนที่จบ การศึกษารดปี 5อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปในโอกาสสำคัญอย่างเงี้ย หรือแล้วแต่แบบจุดประสงค์อื่นๆนะ ที่เป็นประโยชน์ต่อทางแบบด้านวิชาการหรือจะด้วยเหตุใดก็แล้วแต่ครับ สำหรับก็ต้องฝากคนที่ชอบแบบว่าวิจารณ์ผมหน่อยนะ บางทีบางคนก็เป็นทหารด้วยผมก็ไม่ได้อะไรครับแต่ว่า ถ้าเป็นคนทั่วไปผมก็ก็ยังพอเข้าใจแต่ว่าทหารก็แต่บางที คำพูดคำจาอะไรก็ต้องระมัดก็ต้องไว้นี่หน่อยนะมีมารยาทนิดนึงอย่างเงี้ยก็ผมก็ ยังไม่ได้ว่าใคร อะไรสักคนอย่างเงี้ยบางทีผมก็ไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่ บน Facebook เพราะถ้ายิ่งตอบบางที สำหรับผมแล้วก็ เพราะผมไม่ตอบก็ยังมีคนอื่นมาตอบแทนผมอะแล้วแต่เรียกงี้ดีกว่าแต่อย่างน้อยสิ่งที่ผมทำมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรบ้านเมืองอย่างเงี้ยอย่างผมก็ทำประโยชน์ สังคม เท่าที่จะทำได้อย่างเงี้ย ในทำในแบบของผมเอง อันนี้ข้าวผัดก็อร่อยดี อันนี้ซื้อจากแม่ค้าครับ แล้วก็สวนหลวงร.9ที่นี่ก็บรรยากาศดีๆผมจากก็อาจจะมาเดินเล่นแถวนี้บ้าง ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วครับ ก็ต้องรออยู่ รอครับตอนนี้ให้เขาเสร็จพิธี เราถึงจะเดินเข้าไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยได้ ให้เขาเดินมาเป็นแถวก่อน แล้วก็ออกมาเงี้ยจากรั้วเนี้ย
ให้เป็นประโยชน์ ได้ตามตั้งใจทุกประการ และขอให้บัณฑิตทุกคนจงตระหนักและรักษาไว้ซึ่งชื่อเสียงเกียรติคุณ ความภาคภูมิใจ ในความบัณฑิต
อืม
เดี๋ยวเราโทรหาแม่กัน
พ่อแม่
เดี๋ยวส่งข้อความก่อนก็ได้
ก็ตอนนี้ได้มาเจอเพื่อนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เอาใช่ไหม นี่ก็เพื่อนผมเองครับ
ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วครับ เจอภูมิแล้ว
ไม่ได้เจอกันนานเพื่อนนี่ก็เพื่อนผมเองครับ
กำลังถ่ายภาพกันอยู่
วันนี้ผมจะมาอวยพรเพื่อนๆสองท่านนี้นะครับเป็นเพื่อนสนิทผมตอนสมัยเรียนอยู่ปีหนึ่งครับก็อย่างคนนี้ชื่อกล้องสมัยผมเรียนไอทีนะตอนนั้นผมก็เรียนไม่ค่อยเก่งหรอกก็เพิ่งอาศัยเขาอะ แต่ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนตอนนั้นกับตอนนี้เปลี่ยนไปเยอะครับก็วันนี้ก็มาเป็นเนื่องในโอกาสพิเศษวันที่เขาจบรับปริญญาอย่างเงี้ยสำเร็จการศึกษาก็ขอให้คุณก้องวรัญยูเขียวชะอุ่มเนาะ
ใช่
หรือก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่แล้วก็ ตั้งใจมุ่งมั่นหาเรียนรู้อย่างเงี้ยเข้าสังคมมีเพื่อนเยอะๆอย่างเงี้ย
โอเคขอบใจมากนะ
เพื่อนดีๆ ส่วนคุณจินชื่อจริงชื่ออะไรครับ
วีระชัยสุภาตนสิทธิ์ครับผม
วีรชัยสุภาตนสิน
รัตนสิทธิ์
รัตนสิทธิ์นะ ก็ โอ้ยคนนี้ผมก็ ที่ผ่านมาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยอย่างเงี้ยเรียนคนละสาขาเขาเรียนบริหารธุรกิจญี่ปุ่นผมเรียนไอที ก็หายไม่ได้เจอกันไปนานแต่ก็มีหลังๆก็มีเจอบ้างโอกาสสำคัญ ก็ขอให้คุณชิน ได้งานที่ดี สร้างกิจการตัวเองได้อย่างเงี้ยเติบโตมั่งคั่งสร้างครอบครัวที่ดี
ขอบคุณครับท่าน
ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นก็เราไปก่อนนะเพื่อน
ครับ โชคดีครับ
สวัสดีบ๊ายบาย
เจอกัน ส่วนเราอยู่น่าจะอยู่แถวนี้สักพัก
อยู่แถวนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อาคารหอราชมงคลนะครับ ก็มากับคุณชิน นะครับ ก็ เนี่ยก็ที่นี่ก็เหมือนเป็นทั้งหอประชุมแล้วก็พิพิธภัณฑ์ครับ อันนี้ผมก็ลองมาเดินสำรวจบริเวณรอบข้างนอกอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นวิว กว้างอยู่นะพื้นที่อ่ะ โอ้ นี่ก็เป็นเครื่องแบบทรงจอมทัพสมัยปราบปกคนะครับ เป็นเครื่องแบบของท่านของจะคาดว่าน่าจะของผมว่าน่าจะของจริงนะ ช่วง1510ถึง2530ครับ มูลนิธิประชานุเคราะห์ในพระบรมราชชูปถัมภ์ครับอันนี้ นี่ก็เป็นห้องพระราชกรณียกิจครับของท่าน
ก็พูดถึงโคม
อะไรนะ
ช่างหัวมันโครงการช่างหัวมัน
อ๋อที่ไหนอ่ะเครื่องของมันอ่ะ
อ่า น่าอยู่ประมาณโซน
ส่วนอะไร
ทางด้านราชบุรีมั้งถ้าจำ
ราชบุรีใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้เหรอนมหนองค้างโพ อันนี้ห้องงานดนตรีครับ
เพชรบุรีสิผิด
เพชรบุรีใช่ไหม
เพชรบุรีเพชรบุรี
ไหน
นี่นะครับผม อันนี้ก็เป็นโครงการ
ที่อ๋อ วิจัยดินใช่ไหม
และนี่ก็เป็นแบบว่าบรรยากาศห้องทรงงานอันที่แบบว่าถ้าว่าเขาจำลองจริง
แป๊บนึงนะครับ เนี่ยห้องบรรยากาศ
นี่นะครับผมiMac รุ่นแรกนะครับผมแล้วก็รวมถึง
อ่าฮะ
บรรยากาศห้องของท่าน
อ่าฮะ อืม
แผนที่ของท่าน
อืม
พระบรมฉายาลักษณ์ของท่าน
อ่าฮะ
แล้วก็ช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นมีประมาณนี้
ครับ อืม ก็
ที่จริงมีห้องทรงองค์ราชินีด้วยแต่ว่าห้อง
เหรอ
ที่แต่ว่าพอดีว่าเราไม่ได้ถ่ายมา
ถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวไปด้วยกันอย่างเงี้ยแกกับฉัน แล้วหาเพื่อนคนอื่นอย่างเงี้ย ก็อะไรที่เป็นความรู้ก็ถ่ายทอดไปอย่างเงี้ยอ๋อนี่ไงเครื่องแบบนี้แหละ
เรือทรง
เรือทรงของท่านฮะกล้องกีฬาชื่นบาน
กีฬา
ตอนที่ท่านทรงกีฬาอะไรนะเรือสำเภาใช่ป่ะไม่ใช่เรือสำเภาดิเรือใบเรือสำเภาโอ้โหใจเกิน
กีฬาเรือใบ
ก็ประมาณนี้นะฮะ
แต่ว่าภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านจางๆอยู่เพราะว่าหมดแล้ว
ก็ของมันตามสภาพอายุอะนะ อันนี้ห้องฝีพระหัตถ์ครับ ก็ทีนี้มันก็ มีอุปกรณ์
อันนี้ภาพ
สื่อสารอาวุธอย่างเงี้ยอุปกรณ์กีฬา
พระพุทธรูปปางประทานพร
พระพุทธรูปก็มี
กับ ภาพวาดด้านหลัง
ตามนะ เป็นห้องโครงส่วนพระองค์ส่วนจิรดาครับ ก็ ฮะ
บ้านนู้นนั่นแหละเปิดแล้ว
มาประตูบานนั้นเปิดเหรอ ถ้าพูดอะไรลักษณะอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า อาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรมากหรือมีแต่ว่าอาจจะอธิบายไม่ถูก เท่าที่ควร ถ้าอะไรยังไงมีความรู้อะไร ไม่มากพอก็พยายามปรับปรุงเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ มีผิดพลาดคนเรามันก็มีผิดพลาดบ้างครับแต่ก็ให้มีขอบเขต ก็ งานพิธีแล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนที่สวนหลวงร.9ของบัณฑิตนักศึกษาสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นก็ได้จบเสร็จสิ้นแล้วครับก็ได้พบเพื่อน ก็รู้สึกปลาบปลื้มแล้วก็ได้มาพบเพื่อนเก่าอีกครั้งก็ยังไม่ลืมผมก็ยังไม่ลืมพวกเขา ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน ที่ ให้กำลังใจและติดตามผม และผมก็ คอยติดตามท่านห่างๆมาเป็นวาระสำคัญโอกาสสำคัญครับ บรรยากาศ ที่นี่ก็โอเคครับที่นั่นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับของพระราชกรณียกิจในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ทุกท่านถ้ามีโอกาสมาเดินเยี่ยมชมร.9ก็สามารถเดินทางมาได้ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็ สายสีเหลืองครับแล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาลงฝั่งพาราไดซ์ มาลงที่นี่ได้ครับ ถ้ายังไงก็ ขอลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ลูกแก้วคือยุวชนไทยถึงแม้เยาว์วัยก็นับไว้เป็นเครือวง รวมอยู่ในพื้นธงไทยลงเลือดเนื้อเผ่าพงนับคงเป็นวงวานเลือดเนื้อเชื้อโลหิตไทยรวมใจในวัฒนานานวีรชนของไทยโบราณก็ล้วนเชี่ยวชาญหาญกล้าทุกทาง รวมกำลัง พร้อมเพิ่มพูน ถือเลือดตระกูลไว้เป็นตัวอย่าง จงอย่าให้ สีของเลือดนั้นจางเราถือแนวทางที่วีเราวางไว้ให้ชาติไทย ลูกแก้วคือยุวชนไทยถึงแม้เยาว์วัยก็นับไว้เป็นเครือวง รวมอยู่ในพื้นธงไทยลงเลือดเนื้อเผ่าพงนับคงเป็นวงวานเลือดเนื้อเชื้อโลหิตไทยรวมใจในวัฒนานานวีรชนของไทยโบราณก็ล้วนเชี่ยวชาญหาญกล้าทุกทาง